ถ้าคุณกำลังมองหากระบะแคปนะครับแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าและผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาทดูคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับผมแม็กนะครับที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto นะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้ากระบะเป็น Toyota Revo 2.4 ตัว E Smart Cab นะครับผมเป็นกระบะยกสูงและคันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับผมดูคลิปนี้ให้จบโปรโมชั่นผมมีให้ท้ายคลิปเลยนะ เริ่มเลยนะครับที่ด้านหน้าก่อนนะครับคันนี้นะครับได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับกระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้เลยนะครับคิ้วโครเมียมแบบนี้โอ้โหต้องบอกว่าสวยใสมากๆนะครับผมคันนี้นะครับบอกเลยว่าใครตามหากระบะแคปอยู่นะคันนี้คุ้มมากๆครับผมนะไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับโคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะแล้วนะครับผมนี่ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาครบๆเลยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยนะครับมาดูที่ล้อกันหน่อยนะคันนี้ แม็กเดิมโรงงานนะครับโลโก้โตต้าอยู่ครบเลยมาพร้อมยางของ Bridgestone นะครับได้ยางแบรนด์ดีที่สำคัญยางปี 2024 นะครับหัวน็อตต่างๆนะครับสะอาดสะอ้านนะครับอยู่ในสภาพดีนะโช้คอัพนะครับผมนี่บอกเลยว่าใช้งานกันไปยาวๆเลยนะ โอ้โหตัวรถสีเทาสวยงามมากๆนะครับ บันไดข้างติดมาให้แล้วนะครับผม คุณผู้หญิงนะครับหรือว่าเด็กตัวเล็กนะขึ้นรถคันนี้สะดวกสบายมากๆนะครับผมนี่กระจกมองข้างนะครับเป็นสีแบบโครเมียมเลยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยมือจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมดูข้างในหน่อย เรื่องที่บอกกันก่อนเลยนะครับผมได้เป็นเบาะผ้านะครับ นี่สีดำนะระบายอากาศดีมากนะครับผมดูได้นะเห็นไหม โอ้โหเดินมากิบๆเลยนะสวยงามมากๆนะครับเส้นด้านนี่ไม่มีปีกมีแตกเลยนะครับ คอนโซลกลางนะครับนี่ช่อง cooler box นะ หลายท่านนะครับเก็บเอกสารนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับสามารถแช่เครื่องดื่มได้นะมีช่องให้ความเย็นออกมาข้างนอกนะครับนี่ที่วางแก้วมีมาให้โอ้โหบอกเลยว่าการเดินทางคันนี้นะครับสะดวกสบายสุดเลย แคปเปิดได้นะครับกว้างขวางแบบนี้เลยโอ้โหแล้วข้างหลังมาพร้อมเบาะหนังแบบนี้เลย พนักพิงด้านหลังนะครับบุนุ่มมาให้นะ แล้วดูข้างหลังนี่มีลำโพงมาให้ด้วยนะ เป็นกระบะแคปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนก็นั่งหลังได้นะนี่ลำโพงมีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำมีครบๆเลยนะครับพามาดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับ โอ้โหซีลยางแน่นมากนี่โอ้โหดูเม็ดอาร์นะครับ เรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าใครตามหารถนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะ รถทุกคันนะครับผม มีประกันให้หมดนะ ตรวจเจอนะครับพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาผมรับซื้อคืน 100% เลย ตัวถังรถนะครับเงาวับเลยนะครับสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบหมดเดี๋ยวพามาดูแชสซีหน่อยนะครับ นี่ดูข้างล่างหน่อยนี่ แชสซีเดิมๆนะครับไม่มีไปตัดเมาส์มานะครับรถคันนี้ผมรับประกันให้นะไม่มีการตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับผม โคมไฟท้ายนะ ใสกริบเลยนะครับผมนี่เห็นไหม ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายเนี่ย กันชนท้ายเป็นโครเมียมนะตาสะอาดนี้เลยนะครับผมโลโก้โตต้าอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหโครเมียมไม่ใสเลย นี่รีโวนะ สวยกริบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเลขแคสซีกันหน่อยนะครับ นี่เลยนะข้างล่างกันหน่อย นี่ โอ้โหเห็นไหม ผมรับประกันให้นะ ตัวเลขแคสซีนะครับตรงกับเลขในเพจตัวถังแน่นอนนะครับผมนี่บิดกระจายขึ้นมาครึ่งนึงนะครับผมจะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลย นี่ชึบเดียวติดนะครับผมเห็นไหม Hilux ขึ้นมาต้อนรับแบบนี้แล้วนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับสัญญาณเตือนต่างๆใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับคันนี้มาพร้อมเลขไมล์170,000 โลนะครับเลขไมล์อาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะครับแต่มาพร้อมราคาที่จับต้องได้นะผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาทนะพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมาอย่างดีเลยนี่โอ้โหเห็นไหมแล้วด้านซ้ายนะครับผมนี่ multifunction นะควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับวิทยุนะครับรับสายโทรเข้าออกได้เลยนะครับนี่วิทยุของเดิมโรงงานเลยนะคันนี้ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับแอร์นะครับผมได้เป็นแบบ manual นะจับตั้งง่ายนะตำแหน่งนี้คือเอื้อมมือมาสัมผัสได้ง่ายเลยนะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับผมปุ่ม Eco Mode Power Mode มีให้ครบๆเลยนะต้องการประหยัดน้ำมันกด Eco Mode ไปเลยนะส่วนถ้าอยากได้อัตราเร่งดีๆนะครับกด Power Mode ได้เลยนี่ ไฟกันหน่อยนะครับเนี่ย โอ้ ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับผมบัตรน้ำบัตรเก็บได้นะ นี่โอ้โหเห็นไหมนี่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งคนขับมีสายคาดให้นะสามารถคาดแบบพวกใบขับขี่ได้เลยนะครับหรือว่าเอกสารเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าสภาพสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ เริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่อยู่กันทุกตำแหน่งเลยใครที่ดูรีโวมาบ่อยๆนะครับตำแหน่งเม็ดอาร์คเนี่ยจะเหมือนกันหมดทุกคันเลยนะครับนี่ เรามาดูซีลกันหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ซีลเดิมโรงงานนะเล็บจิกเข้านะครับแล้วสีซีลเนี่ยต้องเป็นสีเดียวกับฝากระโปรงนะอันนี้คือเนียนกริบเลยนะครับดูหัวน็อตนะ ใสๆเลยนะครับเห็นไหม บริเวณโครงสร้างตัวถังกันหน่อยนะครับเห็นไหมนี่รอยเชื่อมทางมะพร้าวนะของโรงงานอยู่ครบหมดเลยเม็ดอาร์คนะครับสวยๆแบบนี้นะเห็นไหมนี่ด้านข้างนะ โอ้โหดูคานหน้าซะหน่อยเป็นไงกริบมากอันนี้แค่เป็นเศษฝุ่นเฉยๆนะทำความสะอาดให้ก็สะอาดกริบเลยนะครับฝาครอบเครื่องยนต์อยู่ครบหมดนะครับผมแล้วเครื่องยนต์นะครับสะอาดสะอ้านนะไม่มีเศษคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะสภาพสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหม ตัวถังตัวเลขอยู่ครบหมดนะ พาไปดูนะครับพาไปดูแผ่นเพจกันหน่อยนะเมื่อกี้พาไปดูที่เลขแคสซีแล้วเนาะนี่ดูแผ่นเพจกันหน่อยครับผม เพจเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับตัวเลขตรงกันแน่นอนนะเพราะว่ารถเราคัดมาแล้วนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีสวมแน่นอนนะ สภาพห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า Toyota Revo 2.4e Smart Cab คันนี้นะครับพี่แคปเปิดได้ยกสูงเกียร์ออโต้บอกเลยว่าราคาดีมากเพียงแค่ 419,000 บาทแค่ดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 บาทพี่ได้ขับ Toyota Revo เลยนะครับผมโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับผมแถมให้ไปเลยนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 โลนะครับผมที่สำคัญนะยังไม่พอนะครับหน้าฝนแบบนี้เอาไปเลยครับผมพรม diamond cut นะครับเลือกได้มากกว่า 20 เฉดสีเลยนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีมาให้เสมอและถ้าใครหารถกระบะใช้งานอยู่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมกดแชร์คลิปนี้ให้คนรักดูได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม